ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Creep หรือว่าผู้พิทักษ์จิตใจของโซนิกนั่นเองครับ Creep เคยเป็นเพื่อนกับ X Teater แต่ว่า X Teater ก็พ่ายแพ้ให้กับพวกชนชั้นสูงของ The Highest จนถูกขังในนรกชั่วนิรันดร์แต่ว่า Creep เนี่ยได้โดนทำโทษโดยให้ไปประทับจิตใจของใครก็ได้ เขาก็เลือกไปประทับจิตใจของโซนิกพอ X Teater กลับมาบนโลกของโซนิกได้แล้ว สิ่งที่เขาเห็นเป็นอย่างแรกคือโซนิกนะฮะแล้ว Creep เนี่ยก็บอกวิธีการเข้าสิงก็คือการฆ่าเพื่อนของโซนิกนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปตอนเล่าประวัติ X Teater แถมเขาเคยไปปรากฏตัวใน Sonic CD ด้วยนะฮะ ซึ่งจะเป็น Easter egg นะฮะ ก็สำหรับประวัติวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย